ไอ้ skill C นี่จะรู้ได้ไงว่าแบบมันโดนคือมันงับใช่ไหม
มันถ้ามันเจออะถ้ามันเห็นมันจะวิ่งเข้าไปหาเอง
คือเราต้องบังคับใช่ไหม
ถ้างับมันจะมีเสียงกรี๊ด นิดนึง
เออ นั่นแหละ
สวัสดีครับพี่เจพี่เจครับครับ
B ก็ได้ B ก็ได้กู ulti ใส่เลยนะ
อ่า
อยู่แน่
เดี๋ยวกูสแกนตรงนี้ แล้วเดี๋ยว กูโดน เข้า market แล้วกูเจอกู ulti เลยนะ โอเค
Revealing area.
ไอ้เหี้ย
ตัวจริง
โอ้ยไอ้เหี้ย โคตรควายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
หลังมาหลังมาหลังมา
Last player standing. Spike down. A.
ไอ้เหี้ย
มีตีหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวคนละตีตีเดียวกันหรือคนละตี
โอ้ยพี่อ่ะกดไม่ลง
ตีเดียวกันไม่ใช่
ทำพี่อะไรอ่ะ
เยอะสัตว์
สองตัวสองตัว
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
หน้าประตูบีประตูบีล่าสุด
อะไรอ่ะ
ที่เดิมที่เดิม เดาเดา เฮ้ย
Spike down A.
เฮ้ย แมมกูไอ้เด็กไอ้เด็ก เฮ้ยเอ็ดเอ็ดเอ็ด
ว้าวไอ้เหี้ยมึงมาดิมึงมาดิว้าว ไอ้สัส
มาเป็นล้านเลย
Spike down. Attacker spawn.
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยปากไอ้
เฮ้ยมาดิตอนนี้ไม่ได้สุด
A few moments later.
ไอ้ว่าปืนโผล่นะ
ว้าวไอ้เหี้ยมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ ตัวคมมากเลยอะวันเนี้ยแม่ง